ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ร้าน 44 Factory ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับร้าน 44 Factory ครับ
พี่คะเมื่อวานแฟนหนูเอารถเข้าไปทำที่ร้านพี่อะค่ะ Fortuner สีดำอะ
อ๋อมีครับ
เขาบอกว่าทำ
มีมาทำคันหนึ่งใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เขาบอกว่าไปทำโช้คที่ร้านพี่ 15,000 บาทเลยเหรอคะ
เฮ้ยไม่ถึง15,000นะมัน ราคามัน8,900แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอัปเกรดโช้คหน้าเนี่ย4,900เองนะครับ
ก็แฟนหนูเขาเบิกเงินที่น้องไปอะค่ะ15,000เขาบอกว่าไปทำโช้คที่ร้านพี่อะค่ะ
เขาบอกว่าทำโช้คร้านพี่15,000
ใช่ค่ะ
เขาเบิกเงินหนูไปเหรอ
ค่ะ
อ๋อนึกออกแล้วนะครับเขาน่าทำช่วงล่างด้วยครับมันมีช่วงล่างหลายอย่างครับเขาเปลี่ยนช่วงล่างมีกันโคลงลูกหมากเขาก็ทำไปเยอะเหมือนกัน อ๋อพี่หมายถึงว่าพี่นึกว่าโช้คอย่างเดียวถ้าโช้คอย่างเดียว4,900แต่ถ้ารวมช่วงล่างด้วยน่าจะประมาณ15,000แหละครับประมาณนั้นครับใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับเมื่อวานน้องก็มาด้วยนี่ครับใช่ไหม
ไม่ได้ไปนะคะแฟนหนูไปคนเดียวค่ะ
อ้าว ชิบหายแล้ว
อ้าวยังไงเหรอคะพี่
อ๋อไม่มีเลยครับพอ
อะ
ดีสายเข้าครับน้องเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะพี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงค่ะ
ไม่ พอดีสายพี่เข้าน้องครับสวัสดีครับขอโทษครับสวัสดีครับ